ปัญหาสายตาสั้นในเด็กยุคใหม่เป็นเรื่องที่ไม่ควรละเลย เพราะอนาคตอาจจะมีปัญหาโรคตาเกิดขึ้นตามมาได้ หรือถ้าปัญหาสายตาสั้นรุนแรงเนี่ยอาจจะถึงขั้นสูญเสียการมองเห็นเมื่อโตขึ้น สายตาเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญของมนุษย์เรา ซึ่งการดูแลรักษาควรเริ่มตั้งแต่อายุน้อยๆค่ะ ในยุคปัจจุบันเด็กไทยเนี่ยมีปัญหาและก็ความเสี่ยงในการเกิดโรคสายตาสั้นในเด็กเพิ่มมากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันของเด็ก ผลการเรียน และในเด็กที่มีสายตาสั้นเพิ่มไวเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้ค่ะ เช่น ต้อหิน จอประสาทตารอกตามมาอีกมากมาย ซึ่งอาจจะทำให้สูญเสียการมองเห็นได้เลย โดยมีความเสี่ยงจากปัจจัยทางพันธุกรรม เชื้อชาติ สิ่งแวดล้อม และกิจกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กในยุคนี้ค่ะ เช่น การจ้องจอโทรศัพท์หรือใช้คอมพิวเตอร์นานๆ เพราะฉะนั้นปัญหาค่าสายตาสั้นในเด็กเป็นปัญหาที่ไม่ควรละเลยหรือว่ามองข้ามนะคะ ซึ่งวันนี้ที่ Dr.Ouise Eye Clinic นะคะ เรามีนวัตกรรมเลนส์ทางเลือกที่มีประสิทธิภาพและการตรวจวัดสายตาโดยจักษุแพทย์ที่สามารถช่วยชะลอค่าสายตาสั้นในเด็กได้ เด็กที่มีปัญหาเรื่องค่าสายตาสามารถสังเกตเบื้องต้นได้ง่ายๆนะคะ เช่น การหยีตา ปวดหัวบ่อย หรือว่ามองไม่ชัดเจน หมอแนะนำให้ผู้ปกครองเนี่ยพาลูกๆหลานๆเนี่ยไปตรวจค่าสายตาก่อนวัยเข้าเรียน และต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆปีนะคะ ยิ่งพบความผิดปกติเร็ว ยิ่งควบคุมหรือชะลอได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ป้องกันการเกิดโรคตาต่างๆ รวมถึงตาขี้เกียจ ซึ่งเป็นโรคที่แก้ไขไม่ได้ค่ะ หากได้รับการวินิจฉัยช้านวัตกรรมเลนส์แว่นตาที่ช่วยชะลอการเพิ่มสายตาสั้น ซึ่งมีงานวิจัยรองรับว่าช่วยชะลอโดยเฉลี่ยได้ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมีประสิทธิภาพ เพราะด้วยเทคโนโลยี ฮอล ที่เป็นกลุ่มเลนส์ขนาดเล็ก หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด เลนส์ที่กระจายตัวเป็นวงแหวน สิบเอ็ด วง ออกแบบมาเพื่อให้แสงโฟกัสตกภายในลูกตา จึงช่วยชะลอไม่ให้กระบอกตาเด็กเนี่ยยาวมากขึ้น จึงถือเป็นความคุ้มค่าในการซื้ออนาคตให้น้องๆอีกด้วยค่ะ วันนี้หมอจะแชร์ประสบการณ์เคสที่ใช้เลนส์ชะลอค่าสายตาสั้นให้ฟังกันนะคะ ไปดูกันค่ะ ดีค่ะ น้องพาว
สวัสดีค่ะ
หมอขอแนะนำค่ะ นี่น้องพาว อายุ สิบ ปีนะคะ น้องเป็นคนไข้ของหมอเมื่อ หนึ่ง ปีก่อน น้องมาตรวจวัดค่าสายตากับหมอ แล้วก็มีค่าสายตาเนี่ย ตาขวาอยู่ที่สั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เอียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาค่ะ แล้วก็ตาซ้ายเนี่ยสายตาสั้นค่อนข้างเยอะค่ะ สั้นถึง ห้าร้อย เอียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ สิบ องศาค่ะ หมอก็เลยจ่ายเลนส์ชะลอค่าสายตาสั้นในเด็กให้กับน้องนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยสายตาสั้นค่อนข้างมาก แล้วก็มีสายตาสั้นสองข้างเนี่ยต่างกันเยอะด้วยค่ะ การจ่ายเลนส์ชนิดนี้จะช่วยชะลอการเพิ่มขึ้นของค่าสายตาได้ แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคตาต่างๆตามมาได้ แล้วก็วันนี้น้องมาติดตามผลมาตรวจวัดสายตาซ้ำนะคะ ปรากฏว่าค่าสายตาของน้องเนี่ยเท่าเดิมเลยค่ะ ไม่เพิ่มขึ้น ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
เข้ากับหน้าเลยอ่ะไหม หมอวางให้ก่อน
ตอนแรกก็คือลูกมีปัญหาสายตาสั้นมาก ปกติเรามีการเปลี่ยนแว่นสายตาบ่อย เพราะว่าเรามีการปรึกษาแพทย์นะคะ คือตอนนี้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น และล่าสุดที่แบบเราไปตรวจเนี่ยก็คือคือไม่เพิ่มขึ้นเลย ดูมีความสุขมากขึ้น แล้วก็สายตาสั้นช้าลง
หนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหนูไม่ต้องเปลี่ยนแว่นใหม่ก็คือใช้ได้นานๆยาวๆเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ ก็ยังชัดเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าสายตา ยังไม่สั้นขึ้นเลยค่ะ
คือจริงๆพอใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อเราก็หวังให้ลูกเรามีสุขภาพตาที่ดีอะค่ะ มันดีต่อการใช้ชีวิตของลูกมากๆ ซึ่งมันเป็นการลงทุนที่ถูกต้องอะค่ะ